โอ้ คนล่ะ ไปไหนแล้ว
มียักษ์ ข้าอยู่ที่นี่ มาหาข้าสิ
อี เจ้าตะโกนอะไร
ข้า ข้าก็ต้องเรียก
ฮะ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตอนนี้แหละ ฮึ มาสิ ถ้าไม่อยากให้นางมีชีวิตอยู่ก็เข้ามาซะ โอ้ แย่แล้ว หนีไม่ได้
อะ
ในเมื่อเป็นแบบนี้ เจ้าก็ไปตายซะ
เอ๊ะ
ลู่หลิง ไม่นะ ทำไมเหยื่อคืนกลับมาถึงที่ อย่า
เอ๊ะ อย่า อย่า อย่ากินข้าเลย
ไม่ต้องกลัว ยังมีข้าอยู่ อ๋อ ระวัง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
ฮึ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  ไหนขอข้าดูแผลตรงคอเจ้าหน่อยสิ ระยะห่างใกล้กันมาก ใกล้ถึงขนาดที่ว่าสามารถดมกลิ่นบนตัวลู่หลิงได้ หรือว่าเพศชายได้กลิ่นเพศหญิงจะตื่นเต้นแบบนี้นั่นแหละ ทำไมหัวใจของข้าถึงได้เริ่มระดับความเร็วแบบนี้นะ ลู่หลิง
อืม เจ้าเผ่าน้อย ข้าเพิ่งคิดได้ว่าท่านสู้กับหมีป่าได้ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงถูกหมีป่าตามได้ล่ะ
เออ ข้าคือว่า ข้าข้า เพราะว่าต้องพาเจ้าไปด้วยเลย ไม่แน่ใจว่าจะสามารถชนะหรือเปล่า ก็เลยพยายามหนีให้ถึงที่สุดเท่านั้นเอง เจ้าอย่ามาคิดมากล่ะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ใกล้เจ้าเลยสักนิด
จริงเหรอ
แน่แน่นอนสิ
อ๋อจริงด้วย เกือบลืมไปเลยเนี่ย ยังมีสัตว์เร่ร่อนที่ออกมาสร้างเรื่องอยู่อีกหนึ่งตัวนี่นา
ไม่รู้จักประมาณตัวเอง ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าจับลู่หลิงไป เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถรับมือข้าได้กี่กระบวนท่ากัน งั้นก็ฆ่าให้ตายไปเลยซะสิ กล้าทำร้ายพี่สาวของข้า เดี๋ยวข้าจะเผาให้กลายเป็นถ่านไปเลย คู่ของข้าไม่มีน้องชายที่ดุร้ายขนาดนี้ อย่าเรียกพี่สาวไปด้วยสิ เจ้าแมวน้อยหน้าเหม็น นี่เจ้าด่าใครกัน เจ้าน่ะสิ เป็นแมวนะ ใครยอมรับ ข้าก็ด่าคนนั้นแหละ นี่เจ้า พี่สาวเฉออิงเขา ด่าข้า ออกไป ไปดูเจ้าสัตว์เล่ร่อนนั่นซะ พวกเจ้าคุยกันก่อนเลย ข้าจะไปดูสัตว์ประหลาดที่ลอบโจมตี ความรู้สึกไม่สบายใจนี้คืออะไรกันนะ ทั้งที่เฉออิงเป็นคู่ในอนาคตของลู่หลิงแท้ๆ
เชเชออิง
เจ็บหรือเปล่า
อืม
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกจะให้นางอยู่แต่ในถ้ำบนเขา ให้นางไม่สามารถหนีข้าไปไหนได้อีกต่อไป ไม่งั้น พวกเรากลับกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ต้องให้นางเต็มไปด้วยกลิ่นของข้า พวกเรากลับไปตรวจสอบหน่อยดีกว่า ว่าบนตัวของเจ้ามีบาดแผลที่อื่นอีกหรือไม่
ไม่มีแล้วล่ะ อย่าโทษตัวเอง บาดแผลของข้าไม่เกี่ยวข้องกับเจ้า เจ้าทำได้ดีมากแล้วนะ
แต่ว่าข้าบาดเจ็บแล้วล่ะ
เอ๊ะ เจ้าบาดเจ็บตรงไหนกัน ขอข้าดูหน่อยสิ
ตรงนี้ยังไงล่ะ
เอ๊ะ อะไรนะ
แล้วก็ตรงนี้ด้วย อีกนิดเดียวเกือบเสียเจ้าไปแล้ว ข้าเจ็บไปทั้งตัวเลยนะ เจ้ารู้ไหม ต้องจูบเจ้าเยอะๆ จึงจะพอบรรเทาได้บ้าง
นั่นนั่นไม่ได้เรียกว่าบาดเจ็บซะหน่อย เชออิง รีบปล่อยข้านะ
ไม่ได้แล้ว ปล่อยเจ้าไปข้าก็เจ็บนะสิ เจ้าต้องตรวจข้าให้ดีๆด้วยล่ะ
กข้าเนี่ยนะ ตรวจเจ้า พวกเรากลับบ้านไปค่อยตรวจกันต่อ
ข้าในตอนนี้อิจฉาเป็นอย่างมาก หรือว่านี่ข้าจะตกหลุมรักลู่หลิงซะแล้ว ไม่ ข้าจะไปชอบลู่หลิงได้อย่างไร ข้าแค่อิจฉาที่เชออิงมีคู่เท่านั้นแหละ รอให้แก้ไขเรื่องการโจมตีของเหล่าสัตว์เล่ร่อนได้แล้ว ข้าเองก็จะไปหาคู่เช่นกัน จุดประสงค์ที่เจ้าโจมตีพวกเราคืออะไร แล้วเจ้ากับเป้าฟู่เกี่ยวข้องกันอย่างไร <laughs> เกี่ยวข้องกับเป้าฟู่น่ะเหรอ ต้องการเป็นพวกเดียวกันนะสิ ส่วนจุดประสงค์ เป้าฟู่มาที่เผ่าของพวกเจ้าก็แค่เพื่อที่จะช่วย ใครอนุญาตให้เจ้าลุกขึ้น เออหมอบลงไป เป้าฟู่ทำเพื่อช่วยเรา โจมตีเผ่าของพวกเจ้านั่นแหละ ถึงได้แทรกซึมเข้ามา ส่วนน้องสาวคนนั้น ก็เป็นแค่สาวน้อยคนหนึ่งที่เขาพากลับไปด้วยเท่านั้นเอง <laughs> เป้าฟู่คนทรยศ ถึงต่อให้ลอบหนีออกไปจากการควบคุมของพวกเรา ข้าก็จะไม่ยอมให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบสัตว์ครึ่งคนปกติแน่นอน ข้าจะให้เขารู้ว่าบนโลกใบนี้ไม่มีผู้ใดที่รักเขาได้ด้วยใจจริงหรอก เจ้าโกหก ข้าไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรตั้งแต่แรก ถ้าหากไม่ใช่เพราะพวกเจ้าทำเรื่องเช่นนั้น เดิมทีข้าก็ไม่มีทางที่จะอยู่กับพวกเจ้าที่นั่นหรอก พี่สาวต้องเชื่อข้านะ
เอ๊ะ เป้าฟู่
แล้วเจ้าล่ะ มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ เผ่าของพวกเราไม่มีทางรับคนที่เคยทำร้ายคนในเผ่าของพวกเราหรอกนะ ถ้าเจ้าไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ เช่นนั้นต้องขอโทษด้วย ทุกคนในเผ่าของพวกเราจะเอาคืนพวกเจ้าสุดความสามารถ เออ เออ พี่สาว
เป้าฟู่จะพูดมาสิ พูดออกมาให้ชัดเจนจะได้ทำให้เจ้าบริสุทธิ์ได้
เออ คือ ข้ารู้แล้วล่ะ เออเฟิง เขาพูดถูก ข้าเคยมาจากถ้ำสัตว์เล่ร่อนมาก่อนจริงๆ แต่ข้าไม่ได้เต็มใจ ตั้งแต่ที่ข้าจำความได้ ข้าก็พเนจรไปทั่วทุกทิศทางกับพวกสัตว์เล่ร่อนเหล่านี้ล่ะ ท่านแม่ ท่านแม่ โลกใบนี้มีสัตว์เทพจริงๆนั่นเหรอ เขาจะประทานสาวน้อยที่น่ารักให้ข้าจริงๆใช่ไหม
โลกใบนี้ต้องมีสัตว์เทพอยู่แล้วล่ะ ตราบใดที่เสี่ยวเป้าเป้าตั้งความหวังไว้ในใจขอให้โตขึ้นไวๆนะ หลังจากนั้นก็ไปนอน อีกไม่นานความปรารถนาก็จะเป็นจริงแล้วล่ะจ้ะ
เด็กคนอื่นต่างมีพ่อกันหมด แต่ข้าเป็นคนเดียว พูดจบหรือยัง ผู้นำจับเจ้ากลับมาไม่ใช่เพื่อเสพสุขเนอะ วันนี้ถึงตาของพวกเราห้าคนแล้ว มานี่
ข้า ข้าขอร้องพวกเจ้าละ อย่าทำสิ่งนี้ต่อหน้าลูกข้าเลย
ข้าไม่รู้ว่าพ่อของข้าคือใคร ข้ามีเพียงแม่คนเดียว แม่เคยบอกว่าแค่ข้าเชื่อฟัง ก็จะออกจากคนกลุ่มนี้ได้เร็ววัน <laughs> ตั้งแต่เล็ก ข้าตั้งใจฟังแม่ตลอด แต่ว่า ท่านแม่ ท่านต้องการขอพรจากสัตว์เทพถึงนอนแบบนี้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าเป้าเป้านอนเองได้แล้ว โตเองแล้วด้วย ท่านรีบตื่นขึ้นมาสิ ท่านแม่ นอนอะไรกัน แม่ของเจ้าตายไปแล้วต่างหากล่ะ ผู้หญิงที่ไม่ยอมคลอดบุตรให้ทุกคนก็ต้องมีจุดจบเช่นนี้แหละ มากับข้าเถอะ ไปเจอกับท่านผู้นำ ไม่ ข้าไม่ไปทั้งนั้นแหละ ใส่หัวไป อย่าเข้ามา เรื่องในวันนั้นข้าจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ ข้าจำได้แค่ว่าข้าหนีมาไกลมาก ไกลจนชนิดที่ว่าข้าจะไม่ต้องพบเจอกับคนพวกนั้นที่ทำให้แม่ข้าต้องตายอีก และก็เป็นวันนั้นเองที่ข้าพบกับหินของสัตว์เทพ ที่มามีมนต์ขลังก้อนหนึ่ง โอ้ สวยจังเลยนะ ข้าได้รับพลังของสัตว์เทพกลายเป็นนักสู้ระดับสี่ อ๋อ ท่านแม่ ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งมากว่าชื่อของข้าเรียกมาจากท่านพ่อ แต่จนกระทั่งท่านตาย ท่านพ่อก็ไม่เคยปรากฏตัวเลย ดังนั้นข้าก็เลยตั้งชื่อให้ตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าชื่อว่าแก้แค้น เป้าฟู่ เป้าฟู่เหรอ ชื่อของเจ้าแปลกจริงๆ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าเจ้าจะชื่ออะไร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นคนทรยศคนแรกที่ถูกข้าควบคุมตัวไว้ เออร่างเดิมของเขาก็เป็นเสือดาวเหมือนกันแหละเนี่ย ทรมานเขาจนกว่าเขาจะยอมทำสิ่งต่างๆเพื่อพวกเรา ได้ครับท่านผู้นำ ในวันที่ขังไว้ในที่มืดมิด ทุกครั้งที่ข้าจะยอมแพ้ ข้าจะอ่านเชื่อของตัวเองสักครั้ง เป้าฟู่ อย่าลืมสิ จะต้องแก้แค้นพวกเขาให้ได้ วันที่หนีออกจากเงื้อมมือของพวกเขา ก็เป็นวันแรกที่ข้าเจอกับพี่สาว เป้าฟู่อยากอยู่ใช้ชีวิตดีๆกับพี่สาวจริงๆนะ พี่สาวเป็นเพียงคนเดียวที่ทำดีกับข้าตั้งแต่ข้าเจอมา ไม่เพียงไม่ตีข้า พี่สาวยังบอกว่าจะให้ข้ามาอยู่ด้วยอีก พี่สาว ข้าสามารถอยู่กับพี่เป็น อืม คนในครอบครัวพี่ได้หรือเปล่า ไม่กล้าพูดคำว่าเนื้อคู่สองคำนี้ออกมา ด้วยสารรูปเช่นข้าแล้วพี่สาวต้องรังเกียจแน่นอน แค่เป็นคนในครอบครัวของพี่สาวข้าก็พอใจมากแล้ว ไม่ได้ แม่ของเจ้าเป็นผู้หญิงของสาธารณะของพวกเราทุกคน เจ้าเองก็ต้องเป็นสิ่งของของพวกเราเช่นกัน นอกจากท่านผู้นำ เจ้าไม่เหมาะที่จะมีครอบครัวอื่นอีก เออ ว่าไงนะ พูดมากไปแล้วนะ เออ นี่ถ้ำข้างๆถ้ำของข้ายังมีถ้ำน้อยๆที่รกร้างอยู่ ถ้าเจ้าไม่กลัวว่ามันจะห่างไกลก็ใส่หัวไปอยู่ที่ตรงนั้นก็แล้วกัน อย่าทำตัวเหมือนถูกรังแกอยู่ตลอดเวลา ที่นี่ไม่มีใครสงสารเจ้าหรอกนะเจ้าแมวน้อย เจ้าแมวน้อย ข้าเป็นเสือดาวที่ดุมากเลยนะ วันๆเอาแต่ร้องไห้ไม่ใช่แมวแล้วจะเป็นอะไร ข้าไม่ได้ร้องไห้สักหน่อย อ๋อ งั้นดุขนาดนี้ ถ้ำในภูเขาร้างนั่นก็ขอคืนแล้วกันนะ เออ ไม่นะ อย่าเอาคืนสิ ข้ายอมรับว่าเมื่อกี้ข้าพูดเสียงดังเกินไป
รู้สึกว่าหลังจากอยู่กับเป้าฟู่ และสมีกับคนแปลกหน้าเข้าใกล้ของเฉออิงน้อยลงมาก เฉออิงที่เป็นแบบนี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมซะอีก
ลู่หลิง เจ้ารีบพาสัตว์เล่ร่อนคนนี้กลับไปจัดการซะเถอะ จับสัตว์เล่ร่อนได้เป็นความดีความชอบหนึ่งของเจ้าเหมือนกันต่อจากนี้ไป มีตรงไหนต้องการให้ข้าช่วยก็รีบบอกข้าได้เลยนะ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ขอบคุณหัวหน้าเผ่าน้อยเจ้าค่ะ ข้ามีปัญหาอะไรจะไปหาเชออิงอยู่แล้ว ท่านวางใจและไปทำธุระตัวเองเถอะ ข้าไม่รบกวนท่านหัวหน้าเผ่าน้อยหรอกเจ้าค่ะ
ก็ได้ ทำไมนางไม่ฉวยโอกาสนี้ขออะไรข้าเหมือนเมื่อก่อนนะ หรือว่าข้ายังแสดงออกไม่มากพออย่างนั้นเหรอ
ถอดเสื้อผ้าออกวันนี้ข้าจะเล่นกับเจ้าเอง
ข้าต้องทำอย่างไรถึงจะให้นางเรียกร้องอะไรที่มันเกินไปกับข้านะ ที่นี่แหละ ท่าทางของเจ้านั้นหมายความว่ายังไง เจ้ารังเกียจเหรอ เออ ที่นี่ไกลจากถ้ำของพี่สาวเยอะมากเลยไหม ไม่ไกลหรอก ทะลุป่าไผ่นั่นก็ถึงแล้วล่ะ อ๋อ เช่นนั้นข้าก็ไม่รังเกียจหรอก ข้าพอใจที่นี่มาก ขอบใจมากนะพี่ชาย ถ้าไม่มีธุระอะไรอย่ามารบกวนลู่หลิง ไม่อย่างนั้นเจ้าต้องออกจากถ้ำแห่งนี้ เข้าใจไหม เออ เข้า เข้าใจแล้ว ข้าจะฉวยโอกาสตอนที่เจ้าไม่อยู่ลงมือกับพี่สาว รู้สึกว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังขนาดนั้น ถ้าหากเขาต้องการท้าทายข้า ข้าจะให้เขาลองลิ้มรสจุดจบของการแหย่ไฟ ลู่หลิง พวกเราไปกันเถอะ
อืม เชออิง เจ้าโกรธเหรอ
เปล่านี่ ข้าก็แค่ แค่เสียใจในภายหลังที่ตอนนั้น ข้าใจอ่อนกับไอ้ตัวเด็กนั่นชั่วขณะ
จากบทสนทนาครั้งที่แล้ว สามารถดูออกได้ว่าชีวิตตอนเด็กของเชออิง ไม่ค่อยดีเท่าใดนัก เขามักจะถูกสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆในเผ่าเบียดเบียนอยู่เสมอ หรือเพราะเรื่องราวในอดีตของเป้าฟู่ไปสะกิดใจเฉออิงเข้าล่ะ
เจ้าจะทำอะไรนะ
ข้าอยากตัดไม้ไผ่อันนี้ ดนตรีเป็นสิ่งที่รักษาคนได้มากกว่าคำพูด ในเมื่อไม่รู้ว่าควรจะปลอบใจตัวเองยังไง ก็เป่าเพลงให้เฉออิงฟังสักเพลงก็แล้วกัน โชคดีที่เมื่อก่อน ฉันเรียนดนตรีพื้นเมือง ถึงรู้ว่าขลุ่ยไม้ไผ่ทำยังไง
มาเถอะ ข้าช่วยเจ้าเอง
เจ้าไม่ต้องเข้ามา
อ่ะ ยังอยากทำอะไรอีกไหม
ข้าอยากเจาะรูบนนี้
ไม่มีปัญหา
ข้ารู้สึกว่าเฉออิงเป็นคนดีมาก ขอบคุณที่เฉออิงทำขลุ่ยให้กับข้านะ ข้าจะมอบของขวัญให้เจ้าหนึ่งอย่าง
ของขวัญอะไรกันเหรอ
<laughs>
เออ ลู่หลิงใช้กระบอกไม้ไผ่แปลกๆนี่เป่าเสียงที่ไพเราะออกมา อีกอย่างลู่หลิงในตอนนี้ดูไกลเกินเอื้อมกว่าปกติเล็กน้อย
เฉออิง อืม
ลู่หลิง ข้าอยากมีลูกกับเจ้า
ว่าว่าไงนะ เอ๊ะ ที่เฉออิงพูดอะไรไปเมื่อกี้ ถูกไตร่ตรองและทบทวนมาแล้วใช่ไหม อะ
พวกเรากลับไปทำพิธีครองคู่ที่ถูกต้องกันดีกว่า